คือมันจะไม่ใช่โลกของ CEO ที่อยู่บนหอคอยอีกแล้ว
ไม่ได้อีกต่อไป
วันนี้มือแตะดินลงมาทำทำด้วยกันแล้วก็ปรับแต่งกันไป
ใช่
เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย
ใช่ อืม
ถ้าไม่ออกมาชี้นำไม่ออกมากระตุ้นอย่าอย่าบอกว่าทุบโต๊ะเลยนะ
อืม
นะแต่หมายความว่าต้องออกมาโค้ชกันต้องออกมาบ่อยว่าเฮ้ยผมอย่างเงี้ยมองมองอย่างเงี้ยคุณคิดว่าอย่างไงยังไง
อืม ครับ ครับ
เราเราไม่ได้มองว่าเราชนะโควิด เรามองว่าโควิดมันคือสิ่งหนึ่งที่จะกลายเป็นชีวิตประจำวันของเรา
อืม เออ เราต้องอยู่กับเขาให้ได้
แล้วก็อยู่กับมันแต่เราไม่ได้สนใจว่ามันทำมันมันจะมา disrupt เรา มันจะ disturb เราไม่ใช่
อืม อืม
มันคือเป็นอะไรสิ่งหนึ่งที่มีความเสี่ยง
ครับ
ไม่ให้มีโควิดมันก็มีเรื่องอื่น จะทำยังไงให้อันนี้มันคือสิ่งหนึ่ง
ครับ
ซึ่งเราต้องผ่านมันไป
แต่
ปรากฏเอกสารเนี่ยกองเป็นภูเขาเลากาเลย
ครับ
ผมก็ชี้ผมเดินไปตรวจ ผมก็ชี้ทำไมเอกสารมันเกิดจากอะไรเชื่อเดิมบอกว่าใส่กุญแจดอกเดียว
เออ ว่าต้องมี paperwork อ่าฮะ
มันยังไม่ safe ใส่ไปสักสามดอก
ใช่ใช่
ไอ้ไอ้กองนั้นเกิดจากดอกที่สองกับดอกที่สามเนี่ยนะ
ครับเออฮะใช่
ทุกคนจะพูดถึงว่าเทคโนโลยีมันแฟนซียังไง
อืม ใช่
ถูกไหมฮะแต่ว่าเราอย่างองค์กรอย่างอย่างอย่างไซส์โอสถสภาอย่างเงี้ยเราเราเราลืมว่าเราไม่มีไม่ได้เอ้ยมีโรงงานก็มีโรงงาน
อืม อืม <laughs> ถูกต้องถูกต้อง
ถูกไหมคะเอ้ยมีเซลแมนก็มีเซลแมนแต่ว่าเอามาใช้ยังไง
ถูกต้อง อืม
นะเอามาใช้ยังไงให้เราแบบเราดีขึ้นแล้วเรา win in the marketplace มากขึ้นนะ
สรรพากรปกติเราพยายามทำให้ประชาชนนะ แต่คิดเองแต่ไม่เข้าใจ
คิดเอง
pain point ของเขาไอ้
ใช่
design thinking เนี่ยมันคือกระบวนการคิด
คิดแทน
มาจาก D School เนี่ยที่บอกว่าเฮ้ยมันต้องเอาไปคิดแทนก่อนเอาใจเขามาใส่ใจเราต้องมี
ใช่ใช่
empathy ก่อนว่าเป็นยังไง
ใช่ใช่ ครับ
The Alpha Leadership at the Crossroad.